สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะจะพามาดูเส้นทางที่เราจะไปอุทยานหินเขางูนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็เส้นทางช่วงนี้มีงานก่อสร้างบริเวณด้านหน้านะคะ เราก็เลยเลือกใช้เส้นนี้นะคะ น่าจะเป็นด้านข้างหรือด้านหลังอุทยานนะคะ เพราะว่ามันเหมือนจะเข้าได้สองเส้นทางนะคะ จุดนี้นะคะเราสามารถเลี้ยวเมื่อกี้นะคะ เลี้ยวขวาแล้วไปตามลูกศรได้เลยนะคะ แต่นี่เราขับเลยมาแล้วนะคะ เราก็เลยยูเทิร์นจุดที่สองนะคะ ก็จะไปต่ออีกนิดนึงนะคะ เนี่ยแค่ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ไกลจากจุดแรกเท่าไหร่นะคะ เราก็เตรียม ยูเทิร์นนะคะ เลี้ยวกลับค่ะ พอเรายูเทิร์นมาแล้วนะคะ เราก็สังเกตฝั่งซ้ายจะมีบอกนะคะ ป้ายทางเข้านะคะอ่าถึงแล้วนะคะ สังเกตป้ายนะคะ ก็จะมีบอกว่าแวะเข้าอุทยานหินเขางูค่ะ คือถ้าเราตรงไปเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าเส้นทางนั้นนะมันมีงานก่อสร้างแล้วเราก็สับสนกับ Google บอกทางมากเลยนะคะ เราก็เลยเลือกใช้เส้นนี้แทนนะคะ ก็ไปได้เหมือนกัน แป๊บเดียวนะคะ เราจะเห็นมองเห็นภูเขาแล้วเห็นไหมคะ ภูเขาค่ะ เราก็เข้าไปได้เลยนะคะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็สะดวกและอุทยานก็มีความสวยงามค่ะ เรามาพอดีช่วงที่ดอกหางนกยูงออกดอกพอดีนะคะ ก็เลยมีสีแดงแซมนะคะ ดูสบายตาดี ใกล้ๆอุทยานนะคะ ก็จะมีร้านอาหารให้เราได้ทานด้วยนะคะ แต่อาจจะเปิดสายหน่อยนะคะ น่าจะประมาณ แปดโมงเก้าโมงค่ะ ก็เราก็จะได้นั่งทานหรือสั่งเครื่องดื่มนะคะ คือบรรยากาศตรงนั้นนะลมเย็นดีนะคะ ขับมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะคะ ใกล้ติดกับอุทยานก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ส่วนฝั่งขวาก็คือเราขับไปที่ลานจอดรถค่ะ เห็นไหมคะ ดอกหางนกยูงสวยมากเลยค่ะ ต้นเนี้ย ค่ะ ตรงนี้นะคะ ขับไปที่ลานจอดรถได้นะคะ ด้านหน้านะคะ ก็คือจริงๆมันน่าจะสามารถเข้ามาได้นะคะ แต่วันที่เราไปเนี่ยมันมีงานก่อสร้าง เราเลยหาทางเข้าออกไม่เจอนะคะ เหมือนจะปิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจอาจจะเสร็จแล้วก็ได้นะคะ ไม่มั่นใจต้องอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ไปมาแล้วประมาณสักเดือนกว่าๆค่ะ ค่ะ จอดรถเสร็จแล้วเราก็เดินไปชมอุทยานได้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ